ฝันเห็นเครือญาติ หมายถึง คำทำนายโดยรวม เมื่อคุณฝันเห็นเครือญาติไม่ว่าจะเป็นญาติสนิทญาติห่างหรือญาติที่ไม่ได้เจอกันมานาน ความฝันลักษณะนี้มักจะมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงสายสัมพันธ์ความผูกพัน และความอบอุ่นที่มีอยู่ในใจของคุณต่อครอบครัวและคนรอบข้าง บางครั้งความฝันนี้อาจเป็นการเตือนให้คุณหันกลับมาใส่ใจคนในครอบครัวมากขึ้น หรืออาจสะท้อนถึงความคิดถึงความห่วงใย หรือความรู้สึกที่ยังค้างคาอยู่ในใจเกี่ยวกับญาติบางคนที่อาจไม่ได้พูดคุยกันนานแล้ว ในทางจิตวิทยาความฝันแบบนี้อาจเกิดจากจิตใต้สำนึกที่กำลังคิดถึงความมั่นคงความปลอดภัย หรือความต้องการการสนับสนุนทางอารมณ์จากครอบครัว หากในฝันคุณรู้สึกอบอุ่นใจ เมื่อได้เจอกับญาตินั่นอาจเป็นสัญญาณว่า คุณจะได้รับข่าวดี หรือจะมีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตจากคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว แต่ถ้าฝันเห็นญาติแล้วรู้สึกไม่สบายใจหวาดกลัว หรือไม่พอใจอาจเป็นการเตือนให้ระมัดระวังความขัดแย้งในครอบครัว หรือมีเรื่องค้างคาใจที่ยังไม่ได้รับการคลี่คลาย นอกจากนี้การฝันถึงเครือญาติยังสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เช่นการย้ายถิ่นฐานการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือการได้พบปะผู้คนใหม่ๆ ที่มีสายสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณคล้ายกับครอบครัวเดิมของคุณ ภาพรวมของฝันลักษณะนี้มักจะเป็นไปในทางที่ดีเป็นสัญญาณของความอบอุ่นความมั่นคง และการได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างแม้ในบางครั้งจะมีเรื่องต้องสะสางบ้างแต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์จะกลับมาดีขึ้นกว่าเดิม ทำนายด้านความรัก ในเรื่องของความรักความฝันที่เกี่ยวข้องกับเครือญาติอาจดูไม่เกี่ยวข้องในทางตรงแต่จริงๆแล้วกลับเป็นความฝันที่มีความหมายลึกซึ้ง สำหรับคนที่ยังโสดความฝันลักษณะนี้อาจหมายถึงการได้พบเจอคนที่มีความใกล้ชิดกับครอบครัว หรือมีพื้นฐานการเลี้ยงดูคล้ายกันทำให้เกิดความเข้าใจ และเข้ากันได้ง่าย บางครั้งฝันเห็นญาติอาจบ่งบอกว่าคนรักในอนาคตจะเป็นคนที่คนในครอบครัวคุณให้การสนับสนุน หรืออาจเคยรู้จักกันมานานแล้ว เป็นเหมือนพรหมลิขิตที่นำพากลับมาเจอกันอีกครั้งในช่วงเวลาที่เหมาะสม สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ความฝันแบบนี้เป็นสัญญาณที่ดีถึงความมั่นคงในความสัมพันธ์เป็นช่วงเวลาที่ควรพูดคุยปรึกษาหรือวางแผนอนาคตร่วมกันอาจมีเรื่องให้คิดเกี่ยวกับการแต่งงานการสร้างครอบครัวหรือการพบปะญาติของอีกฝ่าย อย่างไรก็ตามหากในฝันมีญาติที่ดูไม่พอใจหรือมีบรรยากาศไม่สบายใจก็อาจเป็นการสะท้อนถึงความรู้สึกไม่แน่ใจในบางเรื่องของความรักหรือความคาดหวังของครอบครัวที่อาจเป็นแรงกดดันอยู่ลึกๆในใจคุณ โดยรวมแล้วความฝันที่มีเครือญาติปรากฏในด้านความรักมักเกี่ยวข้องกับความมั่นคงความเข้าใจ และการสนับสนุนซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของความรักที่ยั่งยืน ทำนายด้านการงาน การฝันเห็นเครือญาติในบริบทของการงานมักสื่อถึงโอกาสความร่วมมือ และความมั่นคงที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ ถ้าคุณกำลังหางานใหม่หรือคิดจะเริ่มต้นธุรกิจความฝันนี้อาจเป็นสัญญาณว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือหรือคำแนะนำจากคนรู้จักหรือเครือญาติในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่มั่นคงและมีอนาคต สำหรับคนที่มีงานประจำแล้วความฝันแบบนี้อาจหมายถึงการได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าอาจได้เลื่อนตำแหน่งหรือมีโปรเจกต์ที่ต้องทำร่วมกับคนที่ไว้ใจได้ ในบางกรณีความฝันนี้อาจสื่อถึงการทำงานในองค์กรที่มีความเป็นครอบครัวสูงหรือเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องซึ่งต้องใช้ความเข้าใจ และความร่วมมือกันอย่างมาก หากในฝันมีการถกเถียงหรือขัดแย้งกับญาติอาจต้องระวังปัญหาเรื่องความคิดเห็นไม่ตรงกันในการทำงานอาจเกิดจากความเข้าใจผิดหรือการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน แต่โดยภาพรวมแล้วความฝันเกี่ยวกับญาติในแง่การงานถือเป็นนิมิตที่ดีมีโอกาสจะได้เจองานที่มั่นคงหรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคงและปลอดภัย ทำนายด้านการเงิน ในเรื่องของการเงินการฝันเห็นเครือญาติถือเป็นสัญญาณที่ดีเกี่ยวกับรายรับที่มาจากเครือข่ายความสัมพันธ์หรือความช่วยเหลือจากครอบครัว อาจเป็นการได้รับของขวัญมรดกหรือการสนับสนุนด้านทุนทรัพย์จากญาติหรือได้รับโอกาสในการลงทุนที่มั่นคง และมีพื้นฐานดี สำหรับผู้ที่มีภาระหนี้สินความฝันนี้อาจสื่อถึงการได้รับการช่วยเหลือแบบไม่คาดคิดจากญาติหรือมีทางออกใหม่ๆที่ช่วยให้คุณผ่านพ้นวิกฤตได้ บางคนอาจมีโชคจากการซื้อขายทรัพย์สินร่วมกับเครือญาติ หรือมีช่องทางรายได้ใหม่ที่มาจากคนรู้จักในครอบครัว อย่างไรก็ตามหากในฝันเกี่ยวกับญาติแล้วเกิดความขัดแย้งด้านการเงินอาจต้องระวังเรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจ หรือการร่วมลงทุนกับคนใกล้ตัวที่อาจมีความเห็นไม่ตรงกัน แต่ถ้าฝันเห็นญาติให้ของขวัญหรือมีการพูดคุยเรื่องเงินอย่างราบรื่นนั่นอาจหมายถึงการได้รับโอกาสใหม่ๆทางการเงินการได้ทุน หรือการได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่ลงทุนไว้ก่อนหน้านี้ ในภาพรวมความฝันลักษณะนี้บ่งบอกถึงการเงินที่มีแนวโน้มมั่นคงขึ้นมีรายได้เพิ่ม และมีผู้สนับสนุนที่ไว้ใจได้จากครอบครัวหรือคนใกล้ตัว เลขนำโชค เลขสองตัว หนึ่งสี่ สองสี่ สี่สอง เลขสามตัว หนึ่งสองสี่ สองหนึ่งสี่ สี่สองหนึ่ง